โซฟียาน อัมราบัตเปิดเผยว่าจะต้องรอคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากนี้เพื่อดูว่าอนาคตของเขาจะลงเอยด้วยการอยู่กับสโมสรต่อไปหรือไม่ แข้งชาวโมร็อกโกพบกับซีซั่นอันยากลำบากหลังหาทางยึดตำแหน่งในทีมไม่ได้และเป็นตัวจริงในเกมลีกไปเพียงแค่10 นัดเท่านั้นแถมส่วนใหญ่ต้องยืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัดเพื่อแก้ปัญหานักเตะบาดเจ็บ เขากลับมาเป็นมิดฟิลด์ในเกม FA คัพนัดชิงชนะเลิศและทำผลงานเข้าตาช่วยให้ทีมคว้าชัยเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้แถมยังได้รับคำชมจากพอสโคว่าเล่นเหมือนกับสมัยเจนนาโร กัตตูโซกำลังพีค แม้ฟอร์มปิดท้ายซีซั่นจะดีแต่ก็มีการคาดหมายว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดเขากระนั้นดาวเตะวัย 27 ปีเปิดเผยว่ายังจำเป็นต้องพูดคุยกันเพื่อตัดสินอนาคต อัมราบัตให้สัมภาษณ์กับซิโกสปอร์ตหลังจบเกมว่านักข่าวถามทราบหรือยังว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงยังเลยนะเราจะต้องคุยกันก่อน แน่นอนว่าการอยู่ต่อก็เป็นทางเลือกฟังนะผมคิดว่านี่เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากมากสำหรับแมนยูไนเต็ดน่าจะต้องทำให้ดียิ่งกว่านี้และส่วนตัวผมก็เหมือนกัน แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ